สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับตั๊กอีกครั้งนะคะ ในรายการ Cryptonomist นะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยกันถึงหัวข้อนะคะที่เกี่ยวกับ Three Arrow Capital ถ้าหลายๆคนนะคะที่ติดตามข่าวสารในตลาด Cryptocurrency นะคะคงต้องเคยได้ยินนะคะ เพราะว่าเขาค่อนข้างมีข่าวค่อนข้างดังค่ะ แล้วก็วิกฤตแล้วก็กระแสที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยเรียกได้ว่าเป็นวิกฤตที่ยิ่งใหญ่ในตลาด Cryptocurrency มากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะเดี๋ยวตั๊กจะมาสรุปให้ฟังค่ะว่า Three Arrow Capital เนี่ยเขาคือใครนะคะ แล้วก็วิกฤตอะไรนะคะที่เกิดขึ้นนะคะ จนทำให้เขาต้องยื่นฟ้องล้มละลายนะคะแล้วหลังจากนั้นมี domino effect อะไรนะคะ ที่เกิดผลกระทบตามมาอีก ตามมารับชมกันได้เลยค่ะ Three Arrow Capital นะคะ หรือว่า 3AC นะคะ ชื่อย่อของเขาเนี่ยก็เป็นอะไรที่หลายๆคนนะคะ น่าจะต้องเคยเห็นผ่านหูผ่านตากันมาบ้าง เขาเป็นบริษัท Venture Capital นะคะ ที่ก่อตั้งขึ้นเมื่อปี 2012 ค่ะ ในช่วงนั้นนะคะ เขาก็ทำการลงทุนนะคะกับตลาดทั่วๆไปค่ะ จนเมื่อปี 2018 ที่ผ่านมานะคะ ทาง Three Arrow เนี่ยก็ได้หันมาโฟกัสนะคะ กับการลงทุนในตลาด Cryptocurrency มากขึ้นค่ะ ก็มีการที่เขานะคะได้เข้าไปลงทุนในหลาย ๆ ที่นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในกองทุนของ GBTC นะคะ หรือ Grayscale Bitcoin Trust นั่นเองนะคะ ก็คือเป็นกองทุนทางการเงินของ Grayscale Investment ค่ะ นอกจากนี้นะคะทาง Three Arrow เนี่ยก็มีการเข้าไปลงทุนในแพลตฟอร์มนะคะของ Cryptocurrency ต่าง ๆ มากมายเลยค่ะ ก็บอกเลยนะคะว่าการที่ Three Arrow Capital เนี่ยเขาทำกำไรได้อย่างมากมายแบบนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยจริง ๆ ค่ะ เพราะว่า Three Arrow เขานะคะ นอกจากจะมีการบริหารที่ค่อนข้างเก่งมากๆแล้วนะคะ ยังมีกลยุทธ์ในการลงทุนค่ะ นั่นก็คือการเข้าไปลงทุนนะคะในราวแรก ๆ ของโปรเจกต์ต่างๆ นั่นเองนะคะ หรือเรียกได้ว่าเป็น early investment นะคะทำให้ตัว Three Arrow เนี่ยได้ราคาของเหรียญต่างๆนะคะ มาในราคาที่ถูกกว่าราคาที่เปิดขายในกระดานเทรดซื้อขายทั่วๆไปนะคะ แต่การที่ทาง Three Arrow เนี่ยได้ราคาเหรียญมาในราคาต้นทุนที่ค่อนข้างต่ำเนี่ยก็มีความเสี่ยงนะคะในเรื่องของ vesting period ค่ะ ก็คือการที่เจ้าของโปรเจกต์นะคะจะทำการล็อกเหรียญเอาไว้นะคะ เพื่อป้องกันให้นักลงทุนเนี่ยไม่ทำการเทขายเหรียญทันทีที่มีการเปิดขายบนกระดานเทรดนั่นเองค่ะ ก็ตัวนี้นะคะก็เป็นรูปแบบความเสี่ยงแบบหนึ่งนะคะ ที่นักลงทุนจะต้องรับไว้ เพราะว่าณช่วงเวลาที่ทำกำไรได้ก็ไม่อาจสามารถที่จะขายเหรียญออกไปได้นั่นเองนะคะทำให้ตัวพอร์ตภาพรวมของตัว Three Arrow ที่เราเห็นว่ามันกำไรเยอะนะคะ ความจริงแล้วมันก็ไม่ได้เป็นกำไรที่แท้จริงนะคะ หรือในภาษา Cryptocurrency เนี่ยเราเรียกสิ่งนี้ว่ากำไรทิพย์นั่นเองค่ะ ถ้าเรานะคะเจาะลึกเข้าไปในการลงทุนของ Three Arrow Capital เนี่ยเราจะเห็นว่ามีการเข้าไปลงทุนใน governance token นะคะของ DeFi ไม่ว่าจะเป็นโปรเจกต์ขนาดใหญ่หรือว่าเล็กค่อนข้างเยอะมากๆเลย ซึ่งโปรเจกต์เหล่านี้นะคะเป็นโปรเจกต์ที่มีแรงเทขายค่อนข้างเยอะนะคะ เพื่อเป็นการเพิ่มสภาพคล่องให้กับโปรเจกต์นะคะ เนื่องจากตัวเหรียญเองเนี่ยจะไม่ค่อยมีการใช้ประโยชน์อะไรมากนักนะคะ นั่นทำให้กว่าการที่ตัวเหรียญของ Three Arrow เนี่ยจะถูกปลดล็อกออกมาขายได้ ณ เวลานั้นนะคะ อาจจะทำให้กำไรนะคะลดน้อยลง หรืออาจจะทำให้ราคาที่ขายได้นะคะต่ำกว่าต้นทุนจนขาดทุนได้นั่นเองค่ะ จากที่บอกไปเมื่อตอนข้างต้นนะคะว่าตัว Three Arrow Capital เนี่ยมีการเข้าไปลงทุนใน GBTC ด้วยนะคะ ซึ่งในสภาวะตลาดแบบนี้นะคะ ในช่วงขาลงแล้วก็เป็นตลาดหมีมากๆนะคะทำให้ตัวราคาของ BTC เนี่ยร่วงมาค่อนข้างมาก แล้วนอกจากนี้นะคะ ตัว GBTC เนี่ยยังราคาต่ำกว่าราคาของ BTC จริงไปอีกด้วยนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งเหตุผลนะคะที่กดดันให้กับ Three Arrow Capital เนี่ยขาดทุนหนักขึ้นไปอีกค่ะ และจากเหตุการณ์ล่มสลายของ Terra แล้วก็เหรียญ Luna นะคะทำให้ทาง Three Arrow Capital ขาดทุนหนักขึ้นไปอีกค่ะ เพราะว่ามีการนะคะเข้าไปซื้อตัวเหรียญ Luna นะคะจากกองทุน Luna Foundation Guard นะคะเป็นจำนวนถึง 200 ล้านดอลลาร์เลยค่ะนั่นแหละค่ะจนในที่สุดวันที่ 30 มิถุนายนที่ผ่านมานะคะ ทาง Three Arrow Capital ก็ได้ทำการยื่นล้มละลายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ ค่ะแล้วก็จากการล้มนะคะของ Three Arrow Capital เนี่ยก็เกิดเป็น Domino Effect ตามมาค่ะ นั่นก็คือบริษัทนะคะ Voyager Digital เริ่มจากการปิดระงับนะคะ การซื้อขายแล้วก็การฝากการถอน เพราะว่าตัว Three Arrow Capital เนี่ยผิดนัดชำระหนี้ค่ะ จนในที่สุดนะคะทาง Voyager เนี่ยก็ได้ทำการยื่นล้มละลายนะคะ ในวันที่ 6 กรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ จากนั้นนะคะก็มีบริษัทอย่างเซลเซียนะคะ ยื่นล้มละลายตามกันมาค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมีบริษัทแล้วก็แพลตฟอร์มอีกหลาย ๆ ที่เลยค่ะ ที่ทำการยื่นล้มละลายเป็น domino effect ตามกันมาเรื่อย ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่เฉพาะการยื่นล้มละลายนะคะ เพราะว่ามีอีกหลาย ๆ บริษัทหรือหลาย ๆ โปรเจกต์ที่ได้รับผลกระทบ อย่างข่าวดังล่าสุดในไทยเองตัว zipmex Thailand เองเนี่ยก็ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์นี้เช่นกันค่ะ ก็การล้มของตัว Three Arrow Capital นะคะที่ต่อยอดมาจากตัว Terra นะคะ ส่งผลกระทบไปถึง Voyager ส่งผลกระทบไปถึง Celsius ตัว Babel หรือกระทั่งผลกระทบไปถึง zipmex เองก็ตามนะคะ ตัวนี้เชื่อได้ว่าเป็นวิกฤตนะคะทาง Cryptocurrency ที่เรียกได้ว่าค่อนข้างใหญ่มากๆเลยนะคะ ก็ต้องจับตากันดูต่อไปค่ะว่าในเหตุการณ์วิกฤตครั้งนี้นะคะ จะคลี่คลายไปในทิศทางไหน แล้วก็สภาวะตลาดของคริปโตนะคะ จะเป็นยังไงต่อไป วันนี้นะคะเราก็จะมาร่วมพูดคุยนะคะกับผู้เชี่ยวชาญนะคะจาก Cryptomind นะคะแล้วก็เป็น CEO นะคะจาก Crypto Advisory นะคะ ขอเรียนเชิญคุณซันเจนะคะ สัญชัยป๊อปลีค่ะ มาร่วมพูดคุยกับเราค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พี่ซันเจค่ะ ก็หลายๆคนนะคะที่เขาพูดถึงกันเนาะตัว Three Arrow นะคะ จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่ผ่านมานะคะ วันนี้ก็อยากมาร่วมพูดคุยกับพี่ซันเจนะคะ มาวิเคราะห์ถึงสถานการณ์ที่มันเกิดขึ้นกันว่าเพราะอะไรนะคะมันถึงเกิดขึ้นแล้วก็เหตุการณ์หลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากอย่างที่เห็นในข่าวค่ะ จะมีอีกหลายๆบริษัทเลยที่เขาล้มตามๆกันมาอย่างเงี้ยค่ะ อยากให้พี่ซันเจลองวิเคราะห์หน่อยว่าการล้มเหล่านี้ค่ะ มันส่งผลกระทบอะไรกับตลาดบ้างค่ะ
ครับจริงๆเคสของ Three Arrow ครับก็เป็นเรียกว่าเป็น domino effect อันใหญ่เลยของวงการคริปโตครับจริงๆ ถ้าเริ่มแรกมา มันก็เริ่มมาจากเคสของLuna กับ UST เคสที่ของ Luna เกิดขึ้นไปประมาณเดือนมีนาคมนะ ถ้ามาดูบริษัทอื่นๆที่มาเชื่อมโยงกันนะครับ ส่วนใหญ่เราก็จะเห็นว่า เป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่า centralized finance นั่นเองก็คือมาให้เงินกู้ยืมกับ Three Arrow แล้วสุดท้ายแล้ว Three Arrow ไม่มี เงินที่มาคืนพวกเขาเหล่านี้ได้นะครับ ก็กลายเป็น default หรือ bankruptcy ไปนั่นเอง แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจ ถ้าเราไปดูเรื่องของตัวที่เรียกว่าเป็นแพลตฟอร์มที่เรียกว่า DeFi ครับหรือว่า Decentralized Finance เนี่ย บริษัทไหนก็ตามที่ใช้แพลตฟอร์มพวก DeFi อยู่ก็ ถ้าไม่ถือคืนพวกแพลตฟอร์ม DeFi เนี่ยเขาก็จะโดน liquidate ก็คือถือว่าโดนยึด position ไป ส่วนใหญ่เขาก็พยายามจะปิด position ที่ฝากไว้ในแพลตฟอร์มที่เรียกว่า DeFi แต่ว่ากับ Three Arrow ครับก็ต้องเรียกว่ากลายเป็นฟ้องร้องกัน ก็คือเริ่มแรกมาถ้าไปดูเอกสาร paper ที่เขาแถลงออกมาแล้วให้เป็นให้ทุกคนเข้าไปดูได้ก็ประมาณ 1,000 หน้านะครับ อันนี้บอกได้เลยว่า ยาวจริงๆผมก็มีโอกาสได้อ่านบางส่วนแล้วกันนะไม่ได้อ่านหมดนะครับ ก็จะมีรายชื่อบริษัทที่เป็น creditor ของ Three Arrow เยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Equity First Holding Voyager Digital Moonbeam Foundation Genesis Asia อย่างเงี้ยครับ แล้วก็มี Celsius Network นั่นเองก็ แล้วก็มีอันนึง SBI Capital Group แต่ว่าเป็นพวก On-chain Custodian ก็มีเหมือนกันแล้วว่าPure Stake จริงๆมีอีกหลายบริษัทนะนี่ยกตัวอย่างชื่อบริษัทให้ฟัง ก็ทีนี้มันก็เกิดกลายเป็นคล้ายๆ liquidity crunch ใน วงการคริปโตครับ ถ้านึกสภาพตอนนั้นที่ เหมือนเกิด financial crisis กันตอนที่ในปี 2008-2009 เราเห็นว่าแบงก์ใหญ่ๆ อย่าง Lehman Brothers ก็ล้มได้ ทีนี้ในโลก traditional finance หรือ finance ปกติเนี่ยครับมันก็จะมี พวกแบงก์และสถาบันยักษ์ใหญ่มาช่วยอุ้ม แต่ทีนี้ปรากฏว่าโลกคริปโตของเรามันไม่ได้มีสถาบันยักษ์ใหญ่มาเข้ามาช่วยหรือสนับสนุนนะครับ มันก็เลยจะเกิดเหตุการณ์ที่เรียกว่าเป็น domino effect แล้วก็หลาย ๆ บริษัทเนี่ย ก็ติดปัญหาสภาพคล่องเนื่องด้วย position หรือว่าเงินของเขาอะครับได้มีการให้ Three Arrow กู้ยืมไปนั่นเอง แล้วก็ Three Arrow ไม่มีสินทรัพย์ที่จะมาคืนเงินพวกนี้ได้ ถ้าดูในแง่มุมหนึ่งมันก็เป็นจุด บริษัทยักษ์ใหญ่ก็ถ้าที่รู้กันในข่าวก็จะมีอย่าง Babel Finance อย่างนี้นะครับ แล้วก็มี Celsius ที่ bankrupt ไปแล้ว หรือว่าล้มละลายไปแล้ว แล้วก็ Voyager เหมือนกันที่ล้มละลายไปแล้ว แล้วก็มีอีกบริษัทหนึ่งอย่าง BlockFi เนี่ยถึงแม้เขายังไม่ล้มละลาย แต่ว่าก็มีการ lay off พนักงานประมาณ 20%แล้วมีการต้องจ่ายค่าปรับด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นบริษัทอื่นๆ ก็ อันนี้เราต้องดูหน่อยว่าบริษัทเล็กๆ ลงมาเนี่ยจะมีผลกระทบมากน้อยขนาดไหน ก็จริงๆก็เริ่มเห็นไปบ้างแล้วอย่างเคสของหลาย ๆ เคสที่เกิดขึ้นมาในรอบทั่วโลกนะครับในมุมนี้ ก็ถือว่าเป็น domino effect ยักษ์ใหญ่เลยละกันในมุมที่ว่า พอตัวใหญ่ล้มอย่าง Luna มา affect Three Arrow แล้วก็มีมา affect ลูกค้าที่ไปใช้บริการ Three Arrow ทีหนึ่งแล้วก็เป็นลูกค้าของลูกค้าก็คือคนรายย่อยอย่างพวกเราที่ บางคนก็มี อาจจะใช้เป็น Exchange ไปใช้บริการพวก Celsius Voyager หรือว่า Babel หรือว่าเป็นลูกค้าที่เป็นลูกค้า Retail อย่างเราโดยตรงนะครับ มีการไปใช้บริการแพลตฟอร์มพวกนี้ด้วยเหมือนกันนั่นเอง ซึ่งข้อความน่าสนใจจริงๆแล้วก็คือแพลตฟอร์มพวกนี้ตอนแรกถ้าเราไปดูจริงๆนะครับไปอ่านterm and condition ของเขาจริงๆเขาก็จะเขียนอยู่เสมอว่า เขาไม่ได้การันตีเรื่องของ เงินที่ฝากไปเขานั่นเอง ก็เป็นเหมือนการที่เขาจะ protect ตัวเองตั้งแต่เริ่ม แต่คนส่วนใหญ่ผมก็เชื่อว่าไม่ได้อ่านเรื่องพวกนี้หรือว่าอาจจะทราบแหละแล้วอาจจะคิดว่า มันอาจจะใหญ่เกินไปที่จะล้มละลายหรือว่าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ขึ้นมาได้นะครับในมุมนี้
ก็ถือว่าเป็นเหตุการณ์นะคะวิกฤตครั้งใหญ่เลยในตลาดคริปโตนะคะก็อย่างที่พี่ซันเจบอกเลยว่าผลกระทบมันไม่ได้เป็นเฉพาะรายใหญ่เท่านั้นนะคะเพราะว่ามันก็กระทบถึงรายย่อยอย่างเราด้วยเช่นกันนะคะแล้วอย่างเงี้ยค่ะพี่ซันเจคิดว่าวิกฤตใหญ่ๆแบบนี้ค่ะมันมีแนวโน้มที่จะเกิดขึ้นอีกในอนาคตอีกไหมอะคะ
ก็ถือว่าจริงๆเป็นบทเรียนครั้งใหญ่แหละว่า อันนี้ก็มองให้ทุกคนเห็นภาพนะว่า ไม่มีบริษัทไหนใหญ่เกินไปที่จะล้มละลายได้นั่นเอง ก็ในมุมของ Three Arrow คือถ้าเรียกได้ว่าตอนแรกเนี่ยเขาก็ถือว่าเป็นโอ้มีความเชื่อมั่นมากมายจากคนในวงการคริปโตหรือว่าบริษัทยักษ์ใหญ่ที่ปล่อยเงินให้เขายืมนะครับถ้านึกสภาพ เราจะไปโทษคนให้ที่เขายืมได้ไหมผมว่าก็โทษได้บางส่วนนะเพราะว่าคนที่ให้ยืมเนี่ยจริงๆเขาไม่ได้ให้ยืมฟรีๆนะถ้านึกในมุมอย่างนั้นก็คือเขาอาจจะให้ Three Arrow ยืม100 ล้านเหรียญ1,000 ล้านเหรียญเนี่ยแต่เขาก็หวัง อัตราดอกเบี้ยที่เขาจะได้จากการที่ตอน Three Arrow มาคืนเขาเขาก็คิดว่าถ้า Three Arrow เนี่ยใหญ่จริง คงมีโอกาสล้มละลายน้อยเขาก็กินไป สบายๆปีละ 7% 10% 20%อะไรก็ว่ากันไปเนี่ยจากเงินที่เขาปล่อยต่อให้ Three Arrow ครับ ก็ถือว่าเป็นบทเรียนให้ทุกคนรู้ครับว่า มันก็จะกลับไปอุดมการณ์หนึ่งของ ชาวคริปโตแล้วก็คือเรื่องของการเก็บรักษาสินทรัพย์ด้วยตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการคอนเซ็ปต์ที่เรียกว่า not your key not your coin ก็คือไม่ใช่กระเป๋าเราไม่ใช่เหรียญเรา ก็เราก็ต้องเริ่มเรียนรู้ในการจัดเก็บ hardware wallet แล้วก็ไม่ได้หาผลตอบแทนในที่ว่าสมมตินึกสภาพ ว่าเราจะไปหาผลตอบแทนจากเงิน1 ล้านบาทได้ 7%ต่อปีเนี่ยมันจะคุ้มค่าความเสี่ยงของเราหรือเปล่าหรือว่าเราถือมันไว้เฉยๆแล้วก็ล็อกไว้ใน wallet เรานี่เองครับ
โอเคค่ะ เป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลย ก็สุดท้ายนี้นะคะ ก็ในสภาวะตลาดขาลงแบบนี้อะค่ะ อยากขอมุมมองความเห็นจากทางพี่ซันเจหน่อยว่า คิดว่าแนวโน้มของตลาดอะค่ะจะเป็นยังไงต่อไปค่ะ แล้วก็อยากให้พี่ซันเจนะคะ ฝากคำแนะนำให้กับนักลงทุนหน่อยค่ะ
ครับจริงๆแนวโน้มตลาดของคริปโตครับปีนี้ก็ยังดูไม่ค่อยสดใสมากแล้วก็มีเคสอย่าง Luna กับ Three Arrow ขึ้นมาแล้วก็เราก็จะเห็น รายย่อยเริ่มได้ผลกระทบ จากเรื่องนี้ไปหลายๆบริษัทเยอะพอสมควรแล้วผมว่า บริษัทที่มีเอฟเฟกต์พวกนี้ครับก็ออกตัวประกาศออกตัวมาเกือบหมดแล้วแหละว่าใครเอฟเฟกต์เท่าไหร่เสียหายเท่าไหร่ไปบ้างลูกค้าเสียหายเท่าไหร่ไปบ้างในมุมนี้ ก็ถือว่าตอนนี้ก็เป็นจุดที่ว่าจะเริ่มมาดับไฟกันได้ถึงระดับหนึ่งแล้วแต่ว่าในสภาพภาวะตลาดรวมครับต้องบอกเลยว่า อาจจะไม่ได้สดใสนักเพราะว่าอย่างแรกก็มีเหตุการณ์อย่างเรื่องของเงินเฟ้อที่ทั่วโลกอยู่เราก็ต้องไปลุ้นเรื่องของสงครามระหว่างยูเครนกับรัสเซียอีกดูตลาดหุ้น NASDAQ ดูเรื่องของอัตราดอกเบี้ยจากเฟด มีหลายๆปัจจัยนะใน macro factor ที่ว่าอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยให้ตลาดมันขึ้นนะถ้าไปเทียบกับพวก tech stock หรืออย่างอื่นก็ได้ครับว่าตอนนี้ก็จะเป็น ขาลงในหลายๆ commodity market แต่ก็เชื่อว่า ในรอบนี้ครับคิดว่าหลายๆคนก็ถือว่าเป็นโอกาส ในการ DCA เข้าซื้อได้นะครับในมุมของผม เพราะว่าผมคิดว่าในช่วงตลาดขาลงครับมันเป็นโอกาสดีกว่าเสมอในกับการที่เราจะสะสมสินทรัพย์ อะไรก็ตามถ้ายิ่งที่เรา believe ด้วยครับอย่าง DCA ตัวผมเองก็ DCA ตัว Bitcoin Ethereum อยู่นั่นเองในช่วงนี้เพราะว่า คิดว่าถึงโอกาสที่มันจะเริ่ม DCA แล้วเก็บได้ในระยะยาวนะที่ต้อง เน้นย้ำนะครับเรื่องของการเก็บในระยะยาวไม่ใช่มาเล่นในระยะสั้นแล้วหวังกำไรภายในเดือนสองเดือนอันนี้เรามองไป 2-3 ปีไปเลยก็ได้ครับในมุมนี้ แต่เชื่อว่าในอนาคตนะครับก็เป็นบทเรียนให้ทั้งตลาดเรียนรู้แหละว่าไม่มีใครใหญ่เกินไปที่จะล้มได้ แล้วผมก็เชื่อว่าหลายๆเทคโนโลยีที่มันสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มอย่าง Ethereum หรือว่าหลายๆแพลตฟอร์มที่เกิดขึ้นอยู่ในโลกนี้มันก็จะเป็นเทคโนโลยีที่เราไปใช้กันได้ในอนาคต แล้วก็หลายๆโปรเจกต์ก็น่าจะมีสร้างมูลค่า value added ได้อย่างมหาศาลในอนาคตเหมือนกันนั่นเอง ก็คิดว่าเรื่องนี้ก็ต้องค่อยๆเริ่มศึกษาลงทุนนะถือว่าเป็นโอกาสดีนะในตอนนี้ถ้า เราเริ่มจากศึกษาอาจจะไม่ต้องลงทุนเยอะเริ่ม DCA เข้ามาแล้วเรียนรู้กับตลาดไปครับผมว่าในช่วงตลาดมีอย่างนี้เป็นโอกาสที่ดีมากๆเลยนั่นเองครับ
ค่ะก็ขอบคุณมุมมองแล้วก็คำแนะนำจากพี่ซันเจมากๆเลยนะคะเป็นคำแนะนำที่ดีมากๆเลยก็ให้เรามองหาโอกาสนะคะจากวิกฤตของตลาดในช่วงนี้นะคะก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่ซันเจมากๆเลยที่มาร่วมพูดคุยแล้วก็แชร์มุมมองวิเคราะห์ร่วมกันนะคะขอบคุณมากๆค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับสาระความรู้ที่ตักนำมาฝากในวันนี้นะคะแล้วก็การที่ได้พูดคุยนะคะรวมถึงรับฟังมุมมองจากผู้รู้ที่มาแชร์ประสบการณ์กับเรานะคะก็ยังไงก็ฝากติดตามรายการ Cryptonomist กับตักด้วยนะคะแล้วพบกันใหม่ใน EP หน้าค่ะบ๊ายบาย